ค่ะ
ได้ตั้งแต่ปีนี้เราก็แบบว่าฟิตเตรียมตัวแล้วค่ะ
ฟิตละ
เพราะว่าคือจริงๆเราแบบอยากทำให้ดีที่สุดเลยค่ะสำหรับทุกๆโอกาสที่ได้รับมาจากเอ่อผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะแล้วก็อยากให้แฟนๆของพวกเรามีความสุขมากๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ภูมิใจด้วยค่ะพวกเราก็เลยเตรียมพร้อมเสมอค่ะ
โอ้ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะที่รักแล้วก็ support พวกหนูมาตลอดเลยแบบว่า
ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผลงานอะไรโปรเจกต์อะไรคือแฟนๆก็ส่งกำลังใจให้เสมอเลยค่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆแบบแฟนๆเอ่อเป็นเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตของพวกเราค่ะ พวกหนูก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเป็นความสุขของแฟนๆ
ใช่
แล้วก็พวกเราก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ค่ะ ก็รักแฟนๆ
ใช่ค่ะ
มากอยากให้แฟนๆ ทุกคน happy happy ดูแลตัวเองดีๆ ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะพวกเราจะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
พวกหนูจะให้เห็นทุกวันเลย <laughs>
รอเลยค่ะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
หาไปพูดจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี